มีเพื่อนๆขอวิธีเพาะเมล็ดมะกรูดมาค่ะ แม่แหม่มก็เลยจะทำให้ดูนะคะ แต่ในคลิปนี้แม่แหม่มจะใช้เมล็ดมะนาวแทนนะคะ เพราะมะกรูดของแม่แหม่มหมดแล้วค่ะวิธีการเพาะแบบเดียวกันเลยนะคะ แม่แหม่มเพาะด้วยวิธีนี้มาตลอด จริงๆแล้วมะกรูดหรือมะนาวเรามีแค่ต้นสองต้นก็พอกินแล้วนะคะ เก็บไม่ทันแล้วค่ะ แม่แหม่มจะเพาะด้วยเมล็ดมาตลอดไม่ว่าจะที่สวนไหนๆนะคะ เราจะปลูกจากเมล็ดทั้งนั้นทำไมถึงไม่ซื้อต้นพันธุ์มาปลูก เหตุผลเดียวเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้อยู่สวนนะคะ ดังนั้นเราปลูกจากเมล็ดรอให้น้องเจริญเติบโต ให้เทวดารดน้ำให้ เราจะได้ไม่เสียดายเพราะต้นพันธุ์ดีๆ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเกิดตายไปก็เสียดายเปล่าๆค่ะ แม่แหม่มก็เลยเลือกวิธีการเพาะเมล็ด แล้วก็ปลูกให้เทวดารดน้ำให้นั่นเองนะคะ ผลที่ได้ก็น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นทวายค่ะ น้องจะติดลูกตลอดทั้งปีมีหลายรุ่น ถ้าเกิดแม่แหม่มอยู่ที่อุดรนะคะ เราจะไม่ได้ซื้อมะนาวกินเลยค่ะถ้าถามว่าต้นใหญ่ไหมน้องต้นสูงมากๆเลยนะคะ ท่วมหลังคาบ้านแล้วค่ะลำบากตรงที่เวลาจะกินเราต้องใช้ไม้สอย แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะเรามีทางแก้อยู่แล้ว เรามาดูวิธีการเพาะเมล็ดมะกรูดกับมะนาวของแม่แหม่มกันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม่แหม่มปลูกผักชนิดไหนก็ตาม คือจะปลูกไว้ก่อนได้กินหรือเปล่าค่อยว่ากันทีหลัง แต่น้องก็งอกออกมาให้ได้เก็บกินแทบทุกวันนี้ละค่ะ นี่คือเมล็ดมะนาวสดๆที่แม่แหม่มเก็บมารอบล่าสุดจากสวนที่อุดรนะคะตอนนี้ก็ยังกินไม่หมดค่ะ เป็นมะนาวสดๆนะคะ ไม่ได้นำไปตากแดดแต่อย่างใดค่ะ บีบกินกับโซดาแล้วก็เอาขึ้นมาจะมาปลูกให้ทุกคนดู เหมือนกับที่แม่แหม่มปลูกเมล็ดมะกรูดนั่นแหละค่ะ ได้เมล็ดมาแล้วเราก็เตรียมดินมาเลยค่ะ ดินก็เป็นดินปลูกต้นไม้ทั่วไปเป็นดินกระถางเก่านะคะ ที่แม่แหม่มใช้มาแล้ว บางครั้งถ้าเราปลูกแบบตั้งใจเกินไปก็ไม่รอดนะคะ เพราะแม่แหม่มเคยแล้วค่ะ ก็เลยเปลี่ยนวิธีปลูกแบบทิ้งๆแต่ได้กินดีกว่าค่ะ ก็อาศัยจากประสบการณ์ที่ลองผิดลองถูกนั่นแหละนะคะ เมื่อเราได้ดินมาเราก็เตรียมเมล็ดมะนาวมาเลยค่ะ ย้ำนะคะว่าเมล็ดที่แม่แหม่มปลูกเป็นเมล็ดที่สดๆค่ะ แต่เราต้องเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์ไม่ลีบนะคะ พอได้เมล็ดมาแล้วเราก็เอามาปลูกเลยค่ะทำตามคลิปเลยนะคะ เมื่อวางเมล็ดเสร็จแล้วเราก็นำดินมาโรยปิดหน้านิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มเก็บไว้ในที่ร่มแดดส่องถึงรำไร และรดน้ำในช่วงเช้าก่อนเก้าโมงแค่วันละครั้งก็พอนะคะ ผักทุกอย่างที่แม่แหม่มปลูกรดน้ำแค่ช่วงเช้าและรดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าสงสัยว่าทำไมต้องเก้าโมง เพราะถ้าเลยเก้าโมงไปแดดจะแรงเกินไปค่ะ แล้วรดในช่วงเย็นได้ไหมได้ค่ะ แต่แม่แหม่มไม่นิยมนะคะ เพราะดินของเรายังมีความร้อนอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าหากวันนี้ช่วงเช้าติดธุระไม่ได้รดแม่แหม่มก็จะข้ามไปรดของเช้าอีกวันเลยนะคะ จะไม่รดในช่วงเย็นค่ะ นอกจากเราจะทิ้งสวนไปนานหลายวัน กลับมาช่วงเย็นก็จะรดในช่วงที่มืดๆหน่อย เพราะดินของเราเริ่มเย็นแล้วนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วไม่เกินเจ็ดวันน้องก็จะเริ่มงอกขึ้นมาให้เราได้เห็นต้นอ่อนแล้วนะคะ รอบที่แล้วที่แม่แหม่มนำมะกรูดมาทำยาไล่มดคันไฟ ก็ตรงกับวันที่สามตุลานะคะ ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นั่นก็คือมะกรูดที่แม่แหม่มปลูกไว้ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็ผ่านมาประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีก แปด วันนะคะ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งที่พริกก็ปลูกวันเดียวกันค่ะ การเจริญเติบโตแตกต่างกัน แม่แหม่มปลูกแค่ไม่กี่เมล็ดนะคะ เพราะไม่ได้ตั้งใจจะปลูกอยู่แล้ว ไม่มีพื้นที่ปลูกนั่นเองค่ะ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เป็นต้นส้มที่ปลูกจากเมล็ดเช่นเดียวกันค่ะสองต้นนี้น้องแจมเป็นคนปลูกนะคะ ปลูกด้วยวิธีการเดียวกับที่แม่แหม่มทำนั่นแหละค่ะ แต่ต้นนี้ที่ปลูกไว้บนดาดฟ้าก็ปลูกจากเมล็ดเช่นเดียวกันค่ะ ต้นสูงมากๆเลยนะคะ ตัดหลายครั้งแล้วด้วย อายุก็ประมาณ สี่ ปีเท่ากับต้นมะกรูดนั่นแหละค่ะ เพราะปลูกไล่เลี่ยกัน ว่าจะเอากลับไปปลูกที่สวนเมื่อไหร่ก็ลืมทุกรอบ ก็เลยปล่อยไว้ในกระถาง ไม่ว่าจะเป็นต้นส้ม มะกรูด มะนาว แม่แหม่มก็ปลูกด้วยวิธีการเดียวกันน้องก็เจริญเติบโตมาจนทุกวันนี้แหละนะคะ เพื่อนๆลองปลูกกันดูนะคะ ได้ผลเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแม่แหม่มด้วยนะคะ